วิธีใช้เงินเราชนะผ่านแอปเป๋าตัง วิธีการนะคะก็ให้ทุกคนเข้าแอปเป๋าตังของตัวเองบนมือถือนะคะ จากนั้นก็ใส่รหัสพิน 6 หลักให้เรียบร้อย ก็จะเด้งเข้ามาหน้าเป๋าตัง เลือกนะคะ G Wallet ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ จะเจอคำว่าเราชนะนะคะ ก็เลือกที่คำว่าใช้สิทธิ์ค่ะ จากนั้นก็จะโชว์หน้านี้นะคะขึ้นมาเป็นหน้าเราชนะนะคะ จากนั้นนะคะก็สแกน QR เราชนะจากร้านค้าที่เราไปซื้อของนะคะ จะมียอดเงินเข้ามาให้เรานะคะ เราก็เช็คความถูกต้องแล้วก็กดยืนยันการใช้สิทธิ์นะคะ กดพิน 6 หลักนะคะ เพื่อยืนยันการใช้สิทธิอีกครั้งนะคะ แล้วก็เขาก็จะเด้งเข้ามาหน้าการใช้สิทธิ์เสร็จสิ้นนะคะ ก็จะมีสลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ให้เรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราสามารถกดกลับหน้าหลักได้หรือว่าออกจากแอปตัวนี้ไปได้เลยนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เรียนรู้ไว้เดี๋ยวเราจะได้เริ่มใช้งานกันในเดือนหน้านะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ